สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel สำหรับในรอบนี้เราจะมาพยากรณ์ในครึ่งเดือนแรก ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคม ของชาวลัคนาราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกมกราคมจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ในครึ่งเดือนแรก ชาวลัคนาราศีมังกรจะเริ่มมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ในชีวิตที่ผ่านมาอาจจะติดขัดบ้างล่าช้าบ้าง แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้น อย่างค่อยเป็นค่อยไป เพราะดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระเสาร์ได้โคจรทับจุดเกิดของท่าน ที่ภพตนุ ตนุแปลว่าตัวตนของท่าน ดาวพระเสาร์นี้นอกจากจะเป็นดาวประจำตัวแล้ว โคจรทับจุดเกิดของท่านแล้ว ยังโคจรอยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์เองด้วย ทำให้ท่านจะมีอำนาจเต็ม มีพลังเข้มแข็ง และท่านกำลังโคจรเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง หลังจากที่ถอยหลังมาหลายเดือนแล้ว ทำให้วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรจะเดินหน้าตามไปด้วย ความคิดความอ่านของท่านก็จะกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง และดูแล้วว่าท่านจะจัดการวางแผนในการดำเนินชีวิต วางแผนในเรื่องของการงาน การเงินได้ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาเข้ามาก็ตาม แต่ท่านก็จะสามารถผ่านไปได้ โดยที่ท่านจะใช้ไหวพริบปฏิภาณของท่านเอง หรือใช้ความสุขุมนุ่มลึก สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้อย่างแน่นอน ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ก็จะคิดถึงการเดินทางด้วย อยากไปนู่นไปนี่เรียกว่าชีพจรรองเท้าเลยทีเดียว อยากจะเดินทางไปหาสังคมหรืออยากจะไปพักผ่อนบ้าง ไปเที่ยวบ้าง และการที่มีดาวพระพุธเป็นตัวแทนของคำพูด และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอุปสรรคปัญหาศัตรูของชาวลัคนาราศีมังกร แต่ในเรื่องที่ดีดาวพระพุธนอกจากจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหาแล้ว ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความก้าวหน้า ความมีชื่อเสียง แต่ดาวพระพุธนี้ได้โคจรอยู่ในภพวินาศ มีตำแหน่งเป็นประ คือความไม่มั่นคง ทำให้ช่วงนี้ ไม่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะทำอะไรก็ตาม สิ่งที่ท่านทำ จะต้องระวังเรื่องคำพูดหรือพูดแบบไม่คิด สิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งปัญหาตามมาภายหลังด้วย หรือในช่วงนี้เรื่องของคนอื่นอย่าไปยุ่งมากมายนัก เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ใครที่ชอบพูดระวังคำพูดไปด้วย หรืออาจจะถูกพูดในทางที่ไม่ดีหรือพูดลับหลังได้ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ขอให้ท่านระมัดระวังตัวด้วย แต่หากท่านใดมีอาชีพที่ต้องคอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่นให้กับลูกค้า หรือและจะมีงานประเภทนี้เข้ามาให้ท่านจะต้องใช้ความสามารถในการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ด้วยหรืออาจจะเป็นปัญหาจากคนอื่น เช่นลูกค้าที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านจะได้รับค่าตอบแทนกลับมาด้วย ดาวพระพุธอีกด้านหนึ่งหมายถึงศัตรู เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังศัตรูหรือคนใกล้ชิดที่จะมาคอยขัดแข้งขัดขาท่านแบบลับๆ แบบไม่เปิดเผย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านต้องระวังคำพูดให้มาก อย่าไปยุ่งกับเรื่องของใครและต้องทำเรื่องของตัวเองให้ถูกต้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ ทางด้านการเงินต้องบอกเลยว่า ชาวลัคนาราศีมังกรเป็นราศีที่น่าอิจฉาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณกลางเดือนที่แล้วจนถึงวันที่ แปด ธันวาคม ดาวโชคลาภของท่านคือดาวพระอังคารได้โคจรอยู่ในภพปุตตะทำให้เรื่องรายได้โชคลาภจะมีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีมังกรอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับดวงพื้นเดิมของท่านด้วย แม้ว่าดาวพระอังคารจะโคจรถอยหลังอยู่ และได้ตำแหน่งประเกษตร นั่นคืออ่อนกำลัง แต่ดาวพระอังคารยังได้ตำแหน่งควบอีกหนึ่งตำแหน่งคือ ราชาโชค ไม่ว่าชาวลัคนาราศีมังกรจะทำอะไรก็ตาม ก็จะได้ผลตอบแทน หรือได้ค่าเหนื่อยให้ท่านอย่างแน่นอน แต่อย่าลืมว่าดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของการลงมือทำของความขยัน แล้วก็จะมีถึงจะมีโชคลาภเข้ามาด้วย และมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ ท่านอาจจะต้องเหนื่อยยากสักหน่อย จึงจะได้เงินหรือค่าตอบแทนนั้นเข้ามา เพราะกระแสของดาวพระอังคารส่งกระแสตรีโกณมาถึงดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระเสาร์ ดาว ดาวคู่นี้คือดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์ทำให้กว่าที่ท่านจะได้อะไรมา ต้องเจอกับบททดสอบค่อนข้างเยอะ เพราะจะต้องลงมือลงแรงทำหรือมีปัญหาก่อน งานจึงจะสำเร็จตามมา แต่ชาวลัคนาราศีมังกรไม่ต้องกังวลไปเพราะท่านคือดาวพระราหูยังคงโคจร อยู่ในภพพันธุ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องความมั่นคงที่อยู่อาศัยครอบครัวญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ และได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยให้กับชาวลัคนาราศีมังกรโดยเฉพาะเลย เรียกว่า อัมพุจตุรเกณฑ์ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสได้จับเงินอย่างแน่ๆ อยู่ที่ตัวของท่านเองว่าจะขยันหรือลุยหรือไขว่คว้าได้มากแค่ไหน บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เอาเงินไปใช้ในการซื้อบ้านใหม่รถใหม่ หรือใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถ และคนในครอบครัวด้วย หรือเกี่ยวกับเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ด้วย แต่บางท่านอาจจะเหนื่อยใจจากภาวะที่มีคนอื่น มีภาระต่างๆ ให้ท่านต้องรับผิดชอบมากขึ้น บางท่านก็จะมีเกณฑ์นำเงินไปลงทุน หรือทำอะไรเพิ่มเติมด้วย ถือว่าพอทนได้อยู่แต่ อย่าให้ใหญ่โตมากนัก เพราะผลตอบแทนที่จะได้เข้ามาอาจจะล่าช้าหรือไม่ทันใจท่านนั่นเองแต่ท่านใดที่อยู่ในช่วงการหมุนเงิน ท่านอาจจะมีเงินขาดมือ ยังไงแล้วท่านจะต้องมีเงินสำรองไว้ด้วย เพราะดาวยังคง ไม่เป็นปกติอยู่ เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านต้องมีเงินทุนสำรองไว้ด้วย เงินจะได้ไม่ขาดมือ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านจะต้องมีความรับผิดชอบค่อนข้างมาก เพราะชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นคนอดทนรอบคอบละเอียด แต่เชื่อว่าท่านจะสามารถผ่านไปได้ อาจจะมีทั้งงานของตัวท่านเอง งานเสริมหรืองานที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นด้วย ดูแล้วงานจะมีความก้าวหน้าอย่างแน่นอน มีความสำเร็จตามมาด้วย เพราะดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรจะโคจรอยู่ในภพลาภะ ได้รับกระแสคู่มิตรจากดาวพระอังคาร ส่งกระแสมาถึงแบบนี้ ทำให้ในช่วงนี้จะมีงานที่ทำให้ท่านถูกอกถูกใจ หรือมีคนมาเสนองานดีๆให้กับท่านมากขึ้น ประกอบกับดาวพระศุกร์ คือดาวการงานโคจรมาร่วมกับดาวพระอาทิตย์ เป็นคู่สมพล สมพลคือมีพละกำลังเสริม พลังให้กับการทำงาน อาจจะมีงานที่มีเกียรติมีหน้ามีตา เป็นงานระดับใหญ่ไม่ใช่เล็กๆ เป็นงานที่ต้องพบเจอผู้คนหรือพบเจอคนที่มีระดับสูงกว่าท่าน เป็นงานโครงการใหญ่ ทำให้ท่านได้ทำงานเหล่านี้แน่นอน หลังจากวันที่ แปด ธันวาคมไปแล้ว ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพวินาศ โดยโคจรร่วมกับดาวพระพุธ ทำให้งานในช่วงนี้จะดีเด่น หรืออาจจะต้องมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานด้วย หรืออาจจะเป็นงานแก้ไขปัญหาต่างๆ หรืองานเบื้องหลัง หรืองานที่ทำร่วมกับบริษัทต่างชาติ หรืองานที่ต้องทำร่วมกับผู้ใหญ่ งานในช่วงนี้จะเป็นงานที่มีขั้นมีตอนทำให้ท่านต้องคอยแก้ไขหรือมีกฎระเบียบเคร่งครัด และระยะนี้บอกได้เลยว่า ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านจะอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่อย่างแน่นอน แต่ท่านอาจจะไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นให้ท่านทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทางด้านสายงานที่มีลูกน้อง ลูกจ้าง บริวารในช่วงนี้จะฝากความหวังไว้กับลูกน้องหรือบริวารของท่านค่อนข้างยาก หากเป็นงานที่สำคัญแล้ว ท่านควรจะลงมือทำหรือลุยเองจะดีกว่า ทางด้านสุขภาพชาวลัคนาราศีมังกร ให้ระวังอุบัติเหตุหรือโรคภัยจากทางน้ำ แต่ในด้านดีคือ ท่านอาจจะได้รับวัตถุมงคล เครื่องรางของขลังหรือเป็นของเก่าเข้ามาด้วย ทางด้านความรัก คนโสดอาจจะได้พบรักจากการเดินทาง หรือจากคนต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นรักเก่ากลับมาก็อาจจะเป็นไปได้ หรือคบกันแล้วแบบไม่เปิดเผย ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วต่างคนต่างรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง อาจจะไม่มีเวลาให้กันบ้าง ก็ขอให้ท่านได้ควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ดี อาจจะมีเหนื่อยบ้าง มีปัญหาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ปัญหาก็อาจจะมาจากตัวท่านเอง ขอให้ท่านเข้าใจในจุดนี้ด้วย และตั้งรับให้ดี แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ